คนไปทัวร์นาเมนต์นะครับ ดูซิว่าเราจะวิ่งได้ระยะทางที่เท่าไหร่นะครับ ยานอวกาศลำนี้นะครับ บินได้ด้วยไอพ่นนะครับ แล้วบินได้ไกลและสูงด้วยนะครับ แต่ว่าจะใช้เชื้อเพลิงเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราลงมาปุ๊บเราก็จะได้เงินบวกเยอะๆเลย ห้าหกพัน เลยนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะบังคับยาก เพราะว่ามันเป็นยานอวกาศ เลยถังน้ำมันอีกแล้วครับ ลงจอดได้ไหมนี่ครับ สปริงดีมากครับ คนขับนะครับ ผมจะตั้งฉายาให้มันว่า Jonny นะครับ Jonny นักขับ ยานอวกาศนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นดูกันนะครับว่า Jonny จะพาเราไปได้ระยะทางกี่เมตรนะครับ ที่ Jonny จะขับยานอวกาศลำนี้ได้นะครับ ยังจูนเครื่องมาไม่ค่อยดีนะครับ ยานอวกาศลำนี้ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ เวลาอัพเครื่องอัพอะไรเงี้ย โอ้โห อัพเลเวลของมันนี่ใช้เงินเยอะมากนะครับ กว่าเราจะหาเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยยากมากนะครับ นี่ยานอวกาศยุคลุงตู่นะครับ ยานอวกาศยุคลุงตู่นะครับ ต้องประหยัดนะครับ ต้องประหยัด ไปครับ อุ้ย อุ้ย เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะบินโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะบินโชว์ดูนะครับ แต่ว่าใช้เชื้อเพลิงเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหม แล้วมัน มันจะไปได้เร็วด้วย ไปเร็วไปไกลนะครับ แต่ว่ามันใช้เชื้อเพลิงเยอะ แล้วก็โอกาสลงจอดแบบคอหักเนี่ยสูงมากนะครับ ปัญหาคือเราจะทันน้ำมันไหม โอ้โห พอดีครับ ถึงถังน้ำมันพอดีนะครับ รอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับ บินข้ามเขาเอเวอเรสต์นะครับ เขาเหลียนซานในนี้บินข้ามได้หมดนะครับ แต่ปัญหาคือมันทรงตัวยากนะครับ มันทรงตัวยากเห็นไหม เกือบหงายท้องแล้วตะกี้ บินครับ บินชู โอ้โห อย่างสูงครับ ปัญหาคือมันสูงได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำมันถึง แต่ปัญหาคือมันจะลงจอดได้หรือเปล่านั่นแหละ คือปัญหานะครับ <coughs> มันค่อนข้างที่จะคุมยากนะครับ จะขึ้นไหวไหม โอเค ตอนนี้มาที่ระยะทาง พันสองร้อย แล้วครับ โอ้โห น้ำมันก็จะหมดครับ น้ำมันก็จะหมดครับ ทันไหม โอเค ทันครับ บินครับ บิน ข้ามเขาครับ ตอนนี้มาพันสามแล้ว มาพันสามแล้วลงจอดเป็นไง จะรอดไหม โอ้โห ในหุบเขาพอดีครับ เลยน้ำมันอีก งานเข้าครับ ถอยหลังได้ไหมเนี่ย ถอยหลังก็เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนนะครับ มาขี่ยานอวกาศนะครับ พบชิดดวงจันทร์นะครับ ยานอวกาศลำนี้นะครับ ผมจะตั้งฉายาคนขับว่า Jonny นักขับนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจนะครับ ว่า Jonny จะพาเราไปได้ไกลกี่เมตรนะครับ ของวันนี้นะครับ ยานอวกาศลำนี้นะครับ บินได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์บินให้ดูนี่ไหม แต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมันเปลืองเชื้อเพลิงมากนะครับ น้ำมันเนี่ยลดเป็นลิตร หายหมดแบบในพริบตานะครับ ถ้าเรายิ่งบินสูง แต่จังหวะที่เราลงมานั่นนะมันได้เงินเยอะนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะควบคุมยาก เพราะมันเป็นยานอวกาศนะครับ ไม่ใช่รถที่วิ่งบนท้องถนนบ้านเรานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Jonny นะครับผม Jonny นักขับของเราเก่งอยู่แล้วนะครับ สอบใบขับขี่ผ่านรถทุกประเภทนะครับ ขับได้ตั้งแต่เรือดำน้ำยันอวกาศ เครื่องยานอวกาศนะครับผม แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่า Jonny จะขับได้ไกลกี่กิโลเมตร โอ้โห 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 หมุน โอ้โห เป็นไง เป็นไง โชว์เลย เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ แต่น้ำมันมันจะหมดแล้ว จะทันไหม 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 โอ้โห อย่างเท่ครับ นี่พอดีเลย โอ้โห สุดยอดเห็นไหม ชูงวงเลยนะครับ ชูงวงช้างเลย เป็นไงครับ โชว์เลย บอก โอ้โห ผมเก๋าอ่ะ ผมเก๋า ผมทำได้ ตีลังกาหัวไม่ทิ่มอ่ะ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง เอ้ย คอหักไม่น่าเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับทุกคน อี พี สอง อี พี สอง ไป อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวต่อ แก้ตัว ขอแก้ตัว เอาครับ เริ่มต้นใหม่ แต่กี้คอหักไป ขอแก้ตัวนะ แหม ชมนิดชมหน่อยไม่ได้ เล่นซะแบบ อื้อหือ คอคงคอหักเชียวแหละ เอาครับ เราเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ไปครับ ตะกี้ผมแบบ เขาเรียกว่ายังไง อ๋อมือ เอ้ย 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 โอ้โห เกือบครับเนี่ย โอ้โห เราต้องทรงตัวดีๆอ่ะ ถ้าไม่งั้นอ่ะลงมาหัว หัวทิ่มเนี่ยตะกี้อ่ะ โอ้โห เพราะว่ามัน อย่างว่ามันเป็นยานอวกาศนะครับ มันไม่ใช่รถเนี่ย เนี่ย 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 คุมยากมากนะครับ เออ เล่นไปเกรงไปปวดหัวแล้วตอนนี้ ไมเกรนจะขึ้นนะครับ ดีนะไม่ปวดขี้ ปวดขี้ ขี้ก็หดตดก็หายนะครับ ดี ผมกดหน้าจอจะแตกกันเนี่ย กดแรงมาก เออ หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตับตับ งั้นนี่แค่เล่นเกมนะ ถ้าขับจริงนี่จะขนาดไหนทุกคน โอ้โห ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมแล้วกัน ผมจะได้รู้ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่เป็นแบบนี้ อย่างว่าถ้าปวดขี้เล่นเกมเนี่ยขี้ก็หด ถ้าปวดตดตดก็หาย หิวข้าวอยู่ก็คงไม่หิวอะครับ ไม่อยากกินแล้ว เอาครับ เราลุ้นต่อ ตอนนี้มาที่เจ็ดร้อยเมตรแล้ว กำลังหยุด เก้าสู่แปดร้อยเมตร อ้าว เก้า แปดร้อยเมตรแล้วครับ ไปต่อ ไปต่อ Jonny นะครับ จะพาเราไปได้ไกลขนาดไหน บินครับ ดูซิว่าจะลงจอดได้สวยไหมนะครับ เนี่ยเวลาเราบินขึ้นเนี่ย ได้ตังค์เยอะนะครับ แล้วก็เราก็เลยถังน้ำมันไปไกลด้วยนะครับ แต่ว่าเราไปพึ่งเอาข้างหน้าดีกว่านะครับ ว่าเราจะทันถังน้ำมันข้างหน้าไหม ไปเราไปพึ่งปั๊มหน้าดีกว่า นี่ทันพอดี เออ รอดตายหวุดหวิด นี่ครับ บินโชว์ไปแล้ว ไม่กล้าบินสูงครับ กลัว กลัวเดี๋ยวตกมาตาย นี่เจอน้ำมันพอดีเลย เจอน้ำมันพอดีเลย เออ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 โอ้โห เสียหลัก เสียหลัก เสียหลักครับ เสียหลัก เสียหลัก โอ้โห เสียหลัก เสียหลัก โอ้โห เอาแล้วครับ น้ำมันจะหมดแล้วครับ น้ำมันจะหมดอะทุกคน ทำไงดีเอ่ย โอ้โห ตะกี้ไม่บิน โอ้ย จบตรงนี้อีกแล้ว โอ้โห พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เอ้ย เสียความรู้สึก เสียความรู้สึก เดี๋ยวผมค่อยมาแก้มือให้ทุกคนดูใหม่นะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้จบทริปแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่นะครับ อยากให้ผมเล่นยังไงนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมนะครับ ผมจะได้เล่นถูกใจคนดูนะ ไม่งั้นเนี่ยผมเล่นตามใจผมนะครับ อยากให้ผมเล่นยังไงคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ